3 กลุ่มนี้เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินนะคะ และที่สำคัญในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ เงินเพิ่มพิเศษจะได้รับเพิ่มสูงสุดกันคนละเท่าไหร่ ผู้สูงอายุผู้พิการฟังด่วน คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์ตรงนี้ในวันที่ 10 มิถุนายนด้วยหรือไม่ จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับคุณผู้ชมใน 3 กลุ่มนี้ เตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอเลยค่ะในการโอนเงินในวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ค่ะกลุ่มแรกที่จะได้รับการโอนเงินก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะคุณผู้ชม เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใดยังคงได้รับเดือนละ 600 โอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองเหมือนเดิมสำหรับกลุ่มครอบครัวผู้มีรายได้น้อยนะคะ ในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดในครั้งนี้โอนตรงผ่านบัญชีธนาคารแบบอัตโนมัติในวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ถ้ามีความชัดเจนความคืบหน้าว่าจะมีการปรับเพิ่มอะไรยังไงจะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี รับโอนอัตโนมัติผ่านบัญชีธนาคารของผู้พิการนะคะ เดือนละ 1,000 บาทต่อคนค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็คือผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป กลุ่มนี้จะได้รับอยู่ที่ 800 บาท แต่โชคดีหน่อยถ้าหากผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีกนะคะ ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 200 บาทในวันที่ 22 ของทุกๆเดือน ซึ่งเดือนมิถุนายนนี้ตรงกับ 22 มิถุนายน 2565 หากนำวงเงินมารวมกันในวันที่ 10 นะคะ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นสำหรับผู้พิการรับสูงสุดถึง 1,000 บาทค่ะ ตามมาด้วยกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะครม.มีการอนุมัติให้กับผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2565 จ่ายเพิ่มอีก 6 เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 แต่ปัจจุบันนะคะ ยังไม่ได้เงินเพิ่มตรงนี้ เพราะว่าเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุนาน 6 เดือนขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการทำเรื่องเบิกจ่ายงบประมาณนั่นเองค่ะ ส่วนจะเป็นการจ่ายตกเบิกเลยหรือไม่นะคะ ซึ่งหากมีการอนุมัติ 100 บาทถึง 250 บาท ผู้สูงอายุถ้าหากตกเบิกก็จะได้รับอยู่ที่ 600 บาทถึง 1,500 บาทต่อคนต่อราย แต่ถ้าหากอนุมัติจ่ายเป็นรายเดือนก็จะเป็น 700 ถึง 1,250 บาท ซึ่งแบ่งออกเป็นเกณฑ์แบบนี้ค่ะ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 850 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,250 บาท ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำเรื่องเบิกงบประมาณนะคะ ในวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ถ้าหากจ่ายไม่ทันจริงๆ ก็รับแบบเดิมไปก่อน 600 ถึง 1,000 บาทนั่นเองค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจกรมบัญชีกลางนะคะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ 3 กลุ่มรับเงิน 10 มิถุนายน 2565 ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรงนี้ก็ได้รับสิทธิ์ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ